สวัสดีครับพบกับช่องสุริโยชาแนลนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสุริโยชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ผมกะสั่งของนะครับ ผมสั่งของออนไลน์ครับ ของ Shopee ครับ ผมสั่งเตาทาโกยากิครับ สั่งให้ประมาณ5-6 มื้อครับเขาเพิ่งมาส่งให้ครับ อันนี้ก็ เขามาส่งมื้อนี้ครับเพิ่งมาส่งตอนประมาณ 4 โมง 5 โมงครับ กล่องเขากับติดมาดีอยู่ครับร้านนี้ แน่นดีอยู่แต่ไปเบิ่งข้างในว่ามันจะมีอิหยังแหน่ข้างใน สั่งมาในราคาประมาณ 1,600 ครับรวมกับค่าส่ง เตาทาโกยากิเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ ว่าข้างในมัน เอาหยังมาให้เราแหน่มันสิส่งของครบบ่ อันนี้ฝนก็ตก ข้างในเขา นี่ก็เป็นเตาที่เขาส่งมาให้นะครับนี่ อันนี้แกะผิดด้าน แกะด้านใน เป็น เตา ทาโกยากิครับ เปิดกล่องออกมาก็เตาก็ครบอยู่นะครับ ของครบหมดทุกอย่างครับ เหลือแต่จะเอาไป ลองไฟเบิ่งว่าไฟมันจะติดบ่ จากบางเรื่องที่เราสำรวจเตาไปแล้วนะครับ ว่าสินค้าที่เรารับมามันได้ครบบ่ครับก็ครบอยู่ครับ ก็พร้อมขายทาโกยากิแล้วนะครับ ขายทาโกยากิที่โรงเรียนครับ โรงเรียนสังขะอำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ครับ ครบครับ พร้อมขายแล้วครับ พร้อมรวยแล้วนำ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ